หืม
ไปป่ะ
ไป
ไปเปล่า
ไป
บอกเขายัง
ยัง
บอกคนดูด้วยยัง
บอกใคร
บอกสามีเจ้าน่ะ
บอกบอกก็ไปเลยแหละ
สามีอนุญาตยัง
ยังไม่ได้คุยไปอยู่
ไปเซ็นเนี่ย
นะ ไป
ทะลุ
ไปตัว
ทะลุ นี่ครับลุงฝนตกก็ไม่เป็นอุปสรรคนะครับ ฝนตกดีกว่า
สามแผ่นนี้นะครับตามมาไว้นะครับ สามแผ่นนี้
แถวที่เจ็ดแถวที่เจ็ด
แถวที่เจ็ดแถวที่เจ็ด
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับแถวที่เจ็ดนะครับปูมาแล้วสามแผ่นนะครับ
ตรงนี้มาดูนะตรงนี้นะตรงนี้มาดูนะ ตรงนี้มาดูนะไม่อยู่หรือเปล่า
ครับ
ทดลองกันทดลองกัน
นี่ครับ นั่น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 เห็นไหมนั่นมือแตกนะ
โอ้ แอลแอล
อันนี้คือเต็มใช่ไหม
เต็ม
เต็มคือไม่ดัง
อืมถ้า ถ้าไม่ไปเหยียบไม่อะไรปล่อยมันได้ไงมันจะมันก็จะดูดเข้ามาเอง ถ้าเราไปกระชับมันบ่อยหลวม
เอาแก้ว
ลุงจะเอาให้ปูนหมดนี่เลยใช่ไหม หมดถังเนาะ
อืมทั้งหมดเลยแหละ
เพราะว่าได้ผสม
มันไม่เยอะหรอกเยอะเยอะนะ
ได้อีกสองแผ่นพอดี
ไหนโอ้
หลายก็สองป่ะเนี่ย
เยอะกว่าสองหน่อยแล้ว
บ่
มันก็เยอะกว่าสองเนาะ
ประมาณสี่แผ่นเนาะ
ไม่ใช่น้อย เก็บหนึ่ง
อ๋อเก็บให้มันเท่ากันเนาะ
หมดไปกี่ลูกแล้วด้วย หมดไปกี่ลูกแล้ว
ผมเหรอ วันนี้เหรอ
ปูน ปูนเราอ่ะอืม
ที่เจ้าทำกันสองคนเมื่อกี้วันนี้นะ
อืม
เยอะแล้วนะยี่สิบลูกเลยยี่ห้าลูก
อืม
นี่เหรอ
เอาปูนมายี่สิบห้าลูก
นี่เหรอยี่สิบห้าลูกอ่ะ
ต้องถามลุงอ่ะ
ยี่สิบห้าลง
ปูนมายี่สิบลูกก็
อื
ต่อ
ม
ของเก่าอีกไง
อีกห้า ไม่หมดแล้วเหรอ อุ้ย
ก็นั่นไงก็เหลือแค่ห้าสอบนั่น
ลูก แค่ปูนไปสองพันกว่าบาทละ
ปูนกาว
นี่เจ้า
ปูนกาวนะครับไม่ใช่ปูนฉาบนะครับ
ตาเสือสอบละร้อย
ปูนกาวตาเสือ
สอบละร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่ ปูนฉาบก็จะร้อยร้อยเดียว
อะไรนะ
ปูนฉาบนะ
โทรโทรไปยังพี่อ๋อโทรไป
ยังยังยังเดี๋ยวตอนเย็นบ่อยนะเลย โทรศัพท์อยู่นี่
อันนี้อันนี้คือไม่ไม่ได้ขึง เชือกเลยใช่ไหม
ถึงแล้วถึงมาแล้ว
อืม
ถึงระดับให้แล้ว นี่ปูตามมุมตามขอบมันเสมอกันเรื่อยๆ
อ่า
ถ้ามันเธอไม่ใช่บ้านเราหน่อย
ใครพูดอะไรอย่างนี้
อยู่แถวนี้แหละครับ
รองเท้านี่หลงกันไม่ได้นะเพราะของแกมีมีส้นนะของพี่เป็นแค่อันนี้นะ
โอ้โห ไม่มีเกี่ยวอ่าไม่มีเกี่ยว
ของลุงมีอันนั้นนะมี เออมีเกี่ยวอันนั้น
เกี่ยวข้อเท้า
โอ้ยตัวจริงกับตัวปลอมไม่หลงหรอก
ด้วยเออ ครับ
โอ้โหเทรนมาแรงนะครับเทรน
ไม่หลงเนี่ย ไม่หลงนะ
ไม่หลงไม่หลง
เทรนส้มมา
เนาะ
ตัวจริงกับตัวปลอมมันต่างกัน
อันนั้นอันนี้อันนี้ โอ้นี่ต้องโทษคนซื้อมานี่เราไม่เหมือนกันนี่
โอ้ยอย่าให้มันเหมือนเลย
ขาดหน่อยนึง ขาดหน่อยนึงเนี่ย
หรืออย่างเหมือน
ขาดหน่อยนึงขาดหน่อยนึงต้อง
หรืออย่างเหมือน
ต้องให้นัดตอะ
หรืออย่างเหมือน
ก็ก็ได้ครับยิ่งเหมือนยิ่งดีเลยครับ
โอ
ครับ
้
แอดด้านะพี่
ครับแต่ไม่อยากเป็นเนี่ยแต่อยากเหมือน
นั่นแหละ
เป็นแล้วเมื่อยครับ
แล้วคู่นั่นน่ะสีส้มนั่นน่ะของใครคือในบ้านนี่นะ
ตัวไหน
ตัวอันนั้นตัวเก่าอ่ะ
ขาดไปแล้วตัวนี้
มันตัวนั้นขาดตัวเก่าตัวเก่า
พอพอขาดปุ๊บนัตตี้ซื้อมา
เออเห็นว่าเขาจะเอาไม้พวกเราเป็นแก๊งกันมาเลยเห็นโจบอกอยู่
เด้อ
ครับสั่งมาแล้วเด้
แกงเกิบสี
โจบอกพี่สาวมัน
แกงเกิบสีเปล่า
เออเกือบสีส้มอ่ะเกือบเกือบส้มแกงเกือบส้ม
อืม เออได้คอนเทนต์เนาะ
เนี่ยแกงเกือบส้ม
ทำคอนเทนต์นะ
โจสั่งไปแล้วส่งพี่สั่งพี่สาวไปแล้ว เดี๋ยวจัดให้ทั้งว่า
จ่าเอ็มปูด้วยนะโอ้ยฮาเลย
เอาเอ็มลองดิมา
เอาเอาพรุ่งนี้เหรอ
ฮะเออใช่พวกนี้เยอะ
พรุ่งนี้นะ ไม่เคยทำนะครับ
ไม่เคยต้องเคยครับต้องลองครับต้องลองต้องลอง
ลองลองอยากอยากลองอยู่ครับอยากลองอยู่
ต้องลองครับ
ไม่น่ายาก
จ้าได้ไหม
ไม่น่ายาก
จ้าได้ไหม
เข้าเวร
เอาเห็น
ไม่น่ายาก
ยากหรอปูกระเบื้อง แค่ อยากทำแค่นั้นแหละ ไม่ยากหรอก
ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้
ไม่มีอะไรที่มนุษย์ขี้เหม็นทำไม่ได้
ครั้งแรกของลุงพลนะครับ
อ้าวครั้งแรกเหรอ ไม่ใช่หรอกมั้งลุงทำบ่อยแล้ว
อืมครั้งแรก
อ๋อเหรอ
ครั้งแรกครั้งแรกที่นะ
โหได้พาดหัวข่าวเลยเนี่ย
เฮ้ยมันทำไมดันออกมาเนาะ
มันดันเดี๋ยวมันมันบวม
หืมมันดันออกมาเรื่อยเลย
ฝนมันเออ ฝนมันดันเนี่ย
เหมือนมันขยายใช่ไหม
นี่มันดันหัวมันดัน
อืม โดนน้ำเนาะ
ไม่แห้งอย่างนี้มายังไม่เสร็จเลยฝนลงมาเนี่ย
น้ำ อืม โอ้ไทยบ้านนอกกองสั่นเลยบ่น่ะ
นู่นแล้วของแท้เนาะ
โอ้ไทยบ้านนอกนะครับนะ พยาพันธ์
ครับสวัสดีครับผม
เอาสั่นเลยบ่
ครับ เอาแบบนี้นะครับครับ
ดูครับลุงพันธ์นะครับ นั่งเล่นกลางฝนนะครับตอนนั้นตอนนี้ครับ
ประท้วงอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
<laughs>
ประท้วงพี่ฮันนี่หรือเปล่า
โอ้ยประท้วงเยอะช่วงนี้ยิ่งมีม็อบเยอะอยู่ครับ
ลุงมาแล้วเว้ย
โอ้สวยนะครับพรม มาดูชัดๆนะครับเพราะว่าเรายังไม่ดู
ยุงหลายแท้
ยุงเริ่มมาแล้วมืดแล้ว
ลงเม็ดหนาขึ้นเลย
หนาขึ้นหนาขึ้นเลย ฝน มันยังไงฝนเนี่ย
เข้าหน้าฝนแล้วครับลุง
ผมว่าหยุดแล้วนะเมื่อกี้นี่
เข้าหน้าฝนครับ
ผมว่ามันหยุดแล้วนะถึงมาปูนี่
เกียงพี่อ๋อโมป่ะเนี่ย
คือไหม แค่ไม่ค่อยถนัดหรอก เพราะงั้น เราโม้ไว้นะ
มันเล็กใช่ไหม
มือตัวนี้มันจะโม้กันหนึ่งลุงไม่ให้โม้ คือว่ามีอะไรอันใหญ่วะพัฒนา
อันน้อยคล่องกว่าเหรอ
อืมนะครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
อ่าครับครับครับ
ครับผม เอาล่มกลับแล้วนะครับ หมดคลิปเลย
ลุงเอาโมนโอมมาไล่ไหมลุง เอากลางฝนเลยเนี่ย
มันมันเปียก เอามาเลยเปียก
กันฝนวันนั้นลุงยังลืมไว้ โทรศัพท์เนาะลืมไว้กลางฝน
อืม
มาหาตอนสี่ทุ่มเนาะ
โอ้โห
เนี่ยตั้งอยู่เนี่ย
มันกันน้ำอยู่แล้วเป็นไอ้นี่รถเรามันกันน้ำอยู่
แต่มี น้ำเข้าไหมลุง
รถวะ
ไม่
บอเข้าดอก
กันน้ำกันน้ำเอสยี่สิบเอ็ดเอสยี่สิบเอ็ด
รถรถมันกันน้ำอยู่ เนื้อกันน้ำ เฮ้ย
กันน้ำได้กี่เมตรอ่ะ เขาต้องกันน้ำได้กี่เมตรนะ
ครึ่งชั่วโมงอ่ะ
อืม
ความลึกด้วยไม่ใช่เหรอ
ผมลึกไม่ไม่แน่ใจถ้าตกลงไปครึ่งชั่วโมงเราต้องเรียกว่าขึ้นมาเนี่ย
ลึก
มันจะให้ความลึกนะ
เครื่องมันดูแน่นๆเนาะ
อืมนั่น
น่าจะกันได้อะ
กันได้กันได้โน้ต
โอเคนะครับคลิปนี้ก็ลาไปเหมือนพี่อ๋อนะครับ
ผมว่ามันกันได้ มันไอโฟนแหละ
เราดูลุงทำงานต่อไป
ไอโฟนมันกันได้